วันนี้นะคะเจ้พามาที่ห้องพิพิธภัณฑ์ของครอบครัวกุยลิมพึ่งปราชญาเลยค่ะซึ่งถ้ามองมาที่นี่นะคะจะเห็นว่ามีอาคารโบราณจีนโบราณนี่คือสถานที่จริงเลยค่ะสถานที่จริงที่ตัวเถาที่ครอบครัวกุยลิมพึงนะคะปราชญาเนี่ยตั้งต้นกำเนิดมา200 ปีแล้วค่ะซึ่งนะคะอาเหล่ากงนะคะนี่ไงท่านหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยค่ะจากหลักฐานทั้งหมดนะคะท่านเนี่ยคือต้นกำเนิดของร้านยาจีนกุยลิมพึงของเราเลยอยู่แบบนี้เลยค่ะเป็นบ้านโบราณเป็นบ้านจีนซึ่งมีหลักฐานของการทำมาหากินการขุดยาการขายยาก็จากที่ซัวเถานี่เองค่ะจากนั้นนะคะนี่คือจุดเริ่มต้นนะคะจะเห็นว่ามีการทำยามีเครื่องไม้เครื่องมือมีการหั่นยาทั้งหมดเนี่ยจนออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ยาบ้วนหนีแซเนี่ยเกิดจากการที่บรรพบุรุษของเราคุณหมอเตียแปะสงเนี่ยมองเห็นว่าเราควรที่จะสืบสานนะคะภูมิปัญญาของการรักษาแบบแพทย์แผนจีนสมุนไพรจีนซึ่งณปัจจุบันเนี่ยคำว่า200 ปีเนี่ยมีมาถึง4รุ่นชั่วอายุคนแล้วนะคะวันนี้สิ่งที่ได้ประจักษ์ตรงนี้เราจะเห็นว่าจากความยากลำบากจากการทำยาแผนโบราณวันนี้นำมาซึ่งหมออากงค่ะหมออากงเป็นลูกชายคนโตของคุณหมอเตียแปะสงซึ่งท่านเนี่ยณปัจจุบันก็อยู่ที่หัวลำโพงเยาวราชร้านกุยลิมพึงณปัจจุบันท่านอายุ90แล้วนะคะท่านก็ยังรักษาอยู่เลยค่ะซึ่งเป็นหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่าความแข็งแรงนะคะการกินยาจีนการกินสมุนไพรการกินธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยส่งผลให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงอายุยืนแล้วก็มีความสุขค่ะนี่ก็เป็นรูปที่ท่านเนี่ยทำการเขียนใบสั่งยาซึ่งเท่าที่ครอบครัวเราเนี่ยทำมา4ชั่วอายุคนแล้วเนี่ย200 ปีแล้วนะท่านนับใบยาที่เขียนสั่งยารักษาคนไข้นะคะใบสีชมพูแบบนี้ล้านกว่าใบแล้วค่ะไม่ใช่ธรรมดาเลยนะคะนั่นคือความภูมิใจของลูกหลานมากๆค่ะท่านนี้ก็เป็นซินแซเนียที่เป็นภรรยาของท่านร้านเนี่ยอันนี้คือ200 ปีที่แล้วแต่ณวันนี้เนี่ยกลายเป็นว่าทันสมัยมากขึ้นการที่เราทำเป็นศูนย์เวลเนสปรัชญาขึ้นมาคือการพัฒนานะคะเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องของสมุนไพรเรื่องของแพทย์ทางเลือกนะคะวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ทำเป็นคลินิกแล้วนะคะเรามีทั้งโรงสกัดแล้วก็มีทั้งโรงงานมีการนำยาเนี่ยไปวิจัยกับทางศูนย์ศิริราชนะคะมีการทำงานวิจัยกับสวทช.มีการพัฒนา GMP นะคะออกมาเป็นอย.ทุกอย่างเพื่อให้มาตรฐานที่สุดเพื่อให้คนไทยได้ทานแล้วรู้สึกว่าสบายใจน่าไว้วางใจนะคะเราทำจากต้นน้ำกลางน้ำวันนี้มาถึงปลายน้ำซึ่งวันนี้เราพูดเต็มปากเลยว่าคือปราชญาเวลเนสนะคะแพทย์ทางเลือกเวลเนสแห่งแรกของประเทศไทยนั่นหมายความว่าความเป็นแพทย์ทางเลือกความเป็นครอบครัวของคุณหมอที่ใช้ธรรมชาติในการรักษาบำบัดคนแพทย์แผนจีนแพทย์แผนไทยและการรักษาแบบองค์รวมรวมกับพลังงานบำบัดศาสตร์แพทย์ทางเลือกอื่นๆเมื่อนำมารวมกันส่งผลให้ดีเรื่องของทั้งกายทั้งใจ และจิตวิญญาณ ซึ่งมันสำคัญมากในคำว่ารักษาแบบเวลเนส เราไม่ได้เพียงแค่ทำหัตถการแบบแพทย์แผนจีนไทยอย่างเดียว เรายังมีไทชี่บำบัด เรามีสมาธิบำบัด เรามีออนเซ็นบำบัด ซึ่งก็คือการแช่ยาสมุนไพร โปรเจกต์เนี้ยของเราที่เราทำขึ้นมาเนี่ยกว่า 20 ไร่นะคะ เพื่อที่จะดูแลนะคะ เพื่อที่จะตอบแทนนะคะ ครอบครัวบรรพบุรุษที่ทำเรื่องภูมิปัญญาส่งมาสืบสานต่อแล้วลูกหลานอย่างเราเนี่ยก็นำมาปฏิบัติและนำมาใช้กับคนไทย เพื่อให้คนไทยได้ลองสัมผัสสักครั้งหนึ่งค่ะ ว่ามันสุดยอดแค่ไหน